สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับหมอนัท Talk นะครับในช่อง meetdoc Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา Update เรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ วันที่ผมอัดคลิปคือวันที่ 12 เมษายนนะครับ ในวันนี้เพิ่งฟังข่าวมามีคนติดเชื้อนะครับ 967 คน เป็นสถิติสูงสุดนะครับ ตั้งแต่มีการระบาดโควิดมาในประเทศไทย นะครับ จะบอกว่าเป็นระลอก 3 หรือระลอกไหนก็แล้วแต่ แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะซีเรียส เนื่องจากว่าการติดครั้งนี้ ติดในคนกลุ่มที่ เรียกว่าคนระดับบน นะครับ มีการเคลื่อนที่เคลื่อนตำแหน่งนะครับ มีสังคมที่กระจัดกระจาย ทำให้ ยอดการติดมันควบคุมยาก นะครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่อง หลักๆเลยคือจะดูแลตัวเองยังไงในช่วงที่มันมีการติดที่รุนแรงขนาดนี้ นะครับ แล้วก็เรื่องของโควิดที่มีการกลายพันธุ์ หลายๆคนคงเริ่มสงสัยบนความกังวลนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะดูแลตัวเองยังไง เมื่อไหร่เราจะต้องไปตรวจ เพราะดูในโลกออนไลน์ใน Facebook Instagram ก็พบว่ามีเพื่อน คนรู้จัก ดารานักแสดงคนใกล้ตัวเนี่ยติดกันเยอะ นะครับ ผมบอกอย่างนี้ครับหลักๆเลยคือการที่เราจะต้องไปตรวจหรือเปล่าเนี่ยดูอยู่2อย่างนะครับ 1 คืออาการ ในที่นี้ก็คือมีไข้เจ็บคอ เสมหะไอ นะครับ 2 คือมีประวัติเสี่ยงหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้มีประวัติเสี่ยงเลย มีอาการไข้เจ็บคอขึ้นมาเนี่ยอาจจะยังคิดว่าเป็นเรื่องของติดเชื้อที่เป็นฤดูกาลเชื้อไข้หวัดปกติได้ นะครับ ในทางกลับกันถ้าเรา ไปคอนแทคคนที่มีอาการมา แต่ว่าเรา อยู่ห่างเขาเราป้องกันตัว เรายังไม่มีอาการ ก็ยังไม่จำเป็นต้องไปตรวจนะครับ เพราะฉะนั้น2อย่างมาพร้อมกัน มีประวัติเสี่ยงไปอยู่กับเพื่อนกินเลี้ยงแฮงเอาท์กับเพื่อนในระยะที่แบบ อาจจะไม่ได้ป้องกันตัวดี ร่วมกับเราเริ่มมีอาการ อันนี้เราถึงไปตรวจ เนื่องจากว่าตอนนี้คือ คนเริ่มแห่ไปตรวจกันเยอะนะครับ การไปตรวจเนี่ยไปเข้าแถวไปตั้งคิวรอมีโอกาสเสี่ยง ที่เราจะไปเข้าไปปะปนกับคนที่มีประวัติเสี่ยงทั้งนั้นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นคือขอให้ดูอาการตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ แล้วก็มีประวัติเสี่ยงหรือเปล่า นะครับ ถัดมานะครับคือ เมื่อไหร่ถึงจะมีอาการนะครับ คือเวลาเราไปคอนแทคคนที่มีอาการแล้วเนี่ยตามทฤษฎีพบว่า อาการจะเริ่มสมมุติเราไปเจอเพื่อนวันนี้นะครับ ติดมาเลยนะครับ ไปใกล้ชิดแล้วติดกันมาวันนั้นเนี่ย ภายใน 2 วันเนี่ยถือว่าเร็วนะครับ คือ 48 ชั่วโมงเริ่มมีอาการ จนไปถึง 14 วัน โดยเฉลี่ยก็คือ 4-5 วัน เพราะฉะนั้นถ้าเราผ่านวันที่เรา contact กับเพื่อนเลยไปสัก 5-6 วันเนี่ยเริ่มสบายใจได้ว่าโอกาสติดน้อยลง แต่ถ้าชัวร์ๆเลยเนี่ยคือ 14 วัน นะครับ วัคซีนตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่า หลังจากที่เรามีข้อมูลกันมาเรื่อยๆ มีการฉีดไปหลาย ร้อยล้านโดสทั่วโลกเนี่ย ก็จะต้องเริ่มเห็นว่าวัคซีน 7-8 ยี่ห้อเนี่ยเริ่มมีความแตกต่างในเรื่องของคุณภาพ อันนี้ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าวัคซีนที่เราได้มาดีไหมนะครับซีโนแวคซึ่งผมเองฉีดซีโนแวคนะครับ กับแอสตราเซเนกาเนี่ยทั้ง2ตัวเนี่ย ถ้าอยู่ในเทียบของ ranking นะครับถึงความเขาเรียกว่า efficacy หรือประสิทธิภาพเนี่ย ก็ไม่ได้อยู่อันดับ top 3 แล้วกันต้องบอกอย่างนี้นะ top 3 อาจจะเป็นเรื่องของ Pfizer Moderna นะครับหรือ Novavax ซึ่งเหล่านี้เป็นค่ายของอเมริกานะครับซึ่งอาจจะมีเทคโนโลยีที่แบบดีกว่าหลายๆบริษัทที่เราพูดถึง แต่อย่างไรก็ดีนะครับ วัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่เราได้เร็ว นะครับถ้าเราบอกว่าวัคซีนที่ดีแต่เรายังไม่ได้มันไม่มีโอกาสที่จะได้มัน มันก็ไม่มีโอกาสที่จะมาสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้ แอสตราเซเนกากับซีโนแวคเนี่ยก็เป็นวัคซีนที่ดีสำหรับคนไทยด้วยเหตุผลคือมันอยู่ในเมืองไทยแล้ว แล้วมันกำลังจะเข้าสู่ร่างกายเราได้เร็วกว่าวัคซีนยี่ห้ออื่นๆ ที่ยังคงอยู่ห่างไกลนะครับมีข่าวว่ากว่าจะได้วัคซีนเหล่านั้นอาจจะเป็นปลายปีนี้นะครับ ซึ่งก็ได้เร็วดีกว่าไม่ได้ต้องพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็คุณภาพของวัคซีนทั้ง2ตัวที่เมืองไทยเรามีเนี่ย ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ไม่ได้แย่ก็อยู่ที่ 60-70% ของประสิทธิภาพ นะครับ ทีนี้คนหลายๆคนคงสงสัยว่าประสิทธิภาพมันดูจากอะไร หลักๆเลยนะครับ ประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็น 60% 70% เนี่ยเกิดจากอย่างนี้ครับ ตอนที่เขาทำวิจัยเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบ ให้กลุ่มหนึ่งเนี่ยได้วัคซีนกับกลุ่มหนึ่งคือประชากรเนี่ยไม่ได้วัคซีนนะครับ แล้วเอาให้ทั้ง2กลุ่มเนี่ย ไปใช้ชีวิตตามปกติ แล้วก็ track เข้าไปดูว่า ทั้ง2กลุ่มนี้มีการไปติดโรคเนี่ยเปอร์เซ็นต์แค่ไหนนะครับ ถ้า100คนนะครับแล้วติดไป5ติดไป10ประสิทธิภาพก็คือตัวเลขหักกลับกัน ก็คือตัวเลขก็คือเอา100ลบคนที่ติด เช่นติดไป5ก็แสดงว่าอีก95ไม่ติดก็คือประสิทธิภาพป้องกันได้คือ 95% เพราะฉะนั้นวัคซีนแค่ป้องกันได้ 70% ก็หมายความว่า100คนมีโอกาสติด30ซึ่งก็ยังเป็นคนส่วนมากที่ไม่ติดและป้องกันได้ต้องบอกอย่างนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนสบายใจได้ว่าประสิทธิภาพเนี่ยถ้ามัน 70 80 90% เนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับวัคซีนในปัจจุบัน ถัดมานะครับ เรื่องของการกลายพันธุ์นะครับที่เป็น ข้อพูดถึงกันเยอะนะครับคือ สายพันธุ์อังกฤษนะครับซึ่งตรวจพบตั้งแต่ปีที่แล้วนะในช่วงเดือนกันยายนนะครับสายพันธุ์นี้น่ากลัวยังไงนะครับสายพันธุ์นี้เนี่ย จะ ต้องบอกอย่างนี้ครับคือ สิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามเวลามันอยู่ปริมาณมากๆนะครับมันจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองให้ มีโอกาสรอดตายสูง เหมือนคนเราวิวัฒนาการกันมาเป็นล้านปีเนี่ย เราก็อาจจะมีรูปร่างที่แบบพัฒนาการไปที่เราสามารถที่จะอยู่รอดได้ปลอดภัยแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะมีพฤติกรรมที่แบบร้ายแรงต่อสปีชีส์อื่นมากกว่านั้นไม่ใช่ โคโรนาไวรัสก็เหมือนกันโควิดก็เหมือนกันนะครับเวลาเขากลายพันธุ์เนี่ยเขาก็จะกลายพันธุ์ให้ตัวเขาเองสามารถอยู่รอดได้ เขาไม่ได้เก่งขึ้นเขาไม่ได้ทำร้ายเราได้มากขึ้นแต่เมื่อเขาอยู่รอดได้เขาก็มีโอกาสที่จะแพร่กระจายได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นไอสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยนะครับโอกาสที่เขาอยู่รอดได้สูงขึ้นเขาสามารถที่จะเกาะติดตาม โพรงจมูกหรือว่า ในระบบทางเดินหายใจของมนุษย์เราเนี่ยได้นานขึ้น นั่นทำให้เขาสามารถที่จะอยู่และติดเชื้อเราได้มากขึ้นแต่พอติดเชื้อแล้วถามว่ารุนแรงมากขึ้นไหม เท่าที่ ผลวิจัยกันมายังไม่ได้รุนแรงมากกว่าเดิมนะครับเพียงแต่ว่าโอกาสที่เขาจะอยู่รอด เขามีโอกาสที่มนุษย์คนหนึ่งจะส่งต่อไปหาอีกคนหนึ่งเนี่ยได้มากกว่าเดิมถึง 1.7 เท่า ซึ่งต้องบอกว่าเมื่อแพร่กระจายได้ง่ายเชื้อตายยากมันก็มีโอกาสที่จะทำให้คนที่มีอาการหนักสูงขึ้นแต่ไม่ได้หมายว่าเชื้อตัวนั้นน่ะมันรุนแรงกว่า แต่มันมีโอกาสแพร่กระจายได้มากกว่า นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือวัคซีนส่วนมากนะครับยังสามารถที่จะป้องกันเชื้อกลายพันธุ์ได้นะครับแต่ว่าในบางยี่ห้ออาจจะมีคุณสมบัติที่ ตัวเลขในการป้องกันเนี่ยลดลง นะครับอันนี้ก็คือต้องติดตามไปเรื่อยๆว่าวัคซีนตัวไหนบ้างนะครับที่สามารถที่จะป้องกันเชื้อกลายพันธุ์ได้ ดีหรือไม่ดีต่างกันยังไง นะครับ สำหรับเรื่องวัคซีนนะครับที่ทุกคนอาจจะสงสัยเรื่องวัคซีนทำให้เกิดลิ่มเลือดและมีการเสียชีวิตได้นะครับวัคซีนที่ทำให้เกิดลิ่มเลือดมีชื่อโรคเรียกว่า VITT Vaccine Induced Thrombosis and Thrombocytopenia ก็คือ Thrombosis ก็คือลิ่มเลือด Thrombocytopenia คือภาวะ เกล็ดเลือดต่ำนะครับ ถามว่าโรคนี้ เป็นโรคที่ ทั่วโลกยอมรับแล้วว่าสัมพันธ์กับวัคซีนถูกต้อง นะครับซึ่ง สัมพันธ์ขนาดไหนโดยเฉลี่ยนะครับ เป็น 100,000 คนเป็น1คนนะครับหรือ บางประเทศรายงานน้อยมาก1ล้านคนเป็น1คนเพราะฉะนั้นคืออัตราคือ1ในล้าน1ในแสน ซึ่งยังเป็นตัวเลขที่น้อยมากนะครับแล้วก็มีรายงานนะครับว่า เป็นในผู้หญิงอายุน้อยนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ย รายงานว่าเป็นในคนอายุ30กว่าๆเนื่องจากว่าคนกลุ่มนี้มี immune ในร่างกายที่ต่อต้านมี action ต่อ ไวรัสได้เยอะก็เลยทำให้เกิดลิ่มเลือด clot เลือดได้มากกว่าคนสูงอายุ นะครับซึ่งในรายงานพบว่ามีสามารถเกิดลิ่มเลือดในปอดนะครับลิ่มเลือดในสมองหรือในม้ามในระบบภายใน นะครับแล้วก็ร่วมกับมีเกล็ดเลือดต่ำนะครับเหลือแค่ระดับ 20,000 นะครับโดยเฉพาะบ้านเราเองเนี่ยมีการฉีดวัคซีนไปเกือบล้านแล้วนะครับก็ยังไม่มีใครเป็นแสดงว่าบ้านเราเองอาจจะเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยมีเรื่องของการเกิดลิ่มเลือดเท่าไหร่ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็หวังว่าทุกคนยัง ไม่อยากให้ตื่นตระหนกกับการ เกิด การแพร่กระจายของ โควิดในรอบนี้ นะครับเพราะว่าจริงๆมันก็อยู่กับเรามาเป็นปีแล้วแต่เราก็ป้องกันตัวเองได้นะครับใส่หน้ากากตลอดเวลาที่เราเดินทางไปข้างนอกนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างเมื่อเราต้องเจอผู้คนเท่านั้นแหละครับทุกคนก็จะปลอดภัยไม่ว่าจะมีวัคซีนหรือไม่มีวัคซีนก็ตาม อย่าลืมนะครับอยู่กับผมเพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยสวัสดีครับ